ยสบายสบาย
มามาช่วยช่วยกันเป็นพี่เลี้ยงด้วย
ใช่
สบายสบาย
จริงพวกนี้มันง่ายคืออาจจะไม่ต้องเข้าทุกกิจกรรมก็ยังร่วมได้ วันไหนเราว่างช่วงนี้ก็เข้ามาร่วม
นึกถึงตอนมาเพ็ญคุณแล้ว แยกห้องเข้ากลุ่มนะเจ้าค่ะที่สมณะแต่ละท่านก็มาให้ธรรมะตอนแบบเข้ากลุ่มอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกันนะเจ้าค่ะตอนที่เราไปประเภทที่ปตานะเจ้าค่ะ
ใช่ ก็แยกย่อยได้ อยากจะไปเข้าห้องไหนก็ไป เหมือนตอนนี้เราก็เอามาเข้าห้องตอนเช้า ห้องหลวงปู่
ค่ะ
ก็จริงๆมันไม่ได้ซีเรียสอะไรเราเหมือนมาทักทาย วันไหนมี จะพูดก็พูดวันไหนไม่พูดก็ฟัง
ค่ะ
อ่า ใช้เวลา ส่วนหนึ่งร่วมกันให้เวลา ให้เวลาร่วมกัน แทนที่เราจะไปอะไรนะ แต่ละคนก็ไปอะไรตามที่ชอบที่ชอบไปสู่ที่ชอบที่ชอบ
เรียกว่าตามภพ <laughs> ไปตามภพ
ที่ชอบที่ชอบนี่มันมักจะไปชอบแบบมีกิเลสนี่
ค่ะ
หลักตายแล้วไปไหนไปสู่ที่ชอบอ่ะถูกแล้วล่ะมันไปตามกิเลส
อืมจริงเนาะ จริงนะตามได้งั้นชอบอะไรก็ไปแบบนั้น
ค่ะ
แต่ภาษาธรรมะนี่อะไรนะอ่าชอบนี่หมายถึงดีเมื่อสัมมาอะไรเปล่า
อืมอืม
ปฏิบัติชอบอะไรเงี้ยพูดคิดชอบอ่าทำดีชอบ
พอแล้วนะ
ชอบนี่หมายถึงสัมมาไง
แต่ทางโลกเขาก็คือตามใจชอบอ่ะ
เออ
เออ
ทางโลกเขาก็แบบอะไรนะ
ที่จริงมันต้องสุคติ ต้องไปทิศทางที่ดีนะ ต้องไปสู่สุคติ
ตายปุ๊บเกิดปั๊บไหมนะคนก็สงสัย
อืม
ก็บอกเคยพูดอะไรทีแล้วตายเกิดปุ๊บเกิดปั๊บ
อาจารย์ อาจารย์ก็พูดหลายทีแล้ว ตายปุ๊บเกิดปั๊บ
ไม่เกิดปั๊บแล้วจะหายไปยังไงจากไหน
เป็นสัมภเวสีฮะ
เป็นเหรียญสองด้านหรือเปล่าครับ
สัมภเวสีก็เกิดเป็นสัมภเวสีไง
ก็เกิดอยู่ดีใช่ไหมฮะ
เป็นเหรียญสอง
อ่าก็เกิดเป็นสัมภเวสี
อ่า
จริงๆแล้วเป็นเหรียญสองด้านนะหมา
อะ
เป็นเหรียญสองด้านหรือเปล่าตายกับเกิด
ตายใช่ตายเกิดมันต้องต่อกันถึงถึงตายอันหนึ่งก็ไปเกิดอีกอันหนึ่ง
อืม
เพราะยังไม่สูญนอกจากปรินิพพานเป็นประโยชน์สาร จึงไม่มีเกิดอีก แม้พระอรหันต์ดำเนินภูมิภพภพภูมิต่อตายก็เกิด จนกว่าจะทำปรินิพพานเป็นปริโยสารเป็น ทำปรินิพพานเป็นปริโยสารเป็นแล้วก็ คนนี้ก็ตายตายทำปริยานปริโยสารก็คือ ตายอย่างนิพพานสามตายอย่างนิพพานสามก็คือ หยุดเลยตายอย่างศูนย์สุญญตานิพพาน สองไม่ตั้งจิตอัป
อัปปนิหิตัง
อัปปนิหิตนิพพาน สามไม่มีนิมิตอะไรอีกเลยอนิมิตนิพพาน นิพพานยังไม่มีนิมิตไม่ตั้งจิตอะไรเลยตายอย่างศูนย์ตายอย่างนิพพานสามก็หมด
ถ้า
เป็นปรินิพพานเป็นปริโยสารไป
ถ้าสะอุเปอุปาทิเสสะนี่ก็ยังเหลืออยู่
ใช่เหลือศีสะเสสะมันแปลว่าเหลือ
สะอุปาทิเสสนิพพาน
เสสะแปลว่าเหลือ อุปาทิเสสะกับสะอุปาทิเสสะโอ้ยอนุปาทิเสสะกับสะอุปาทิ
ครับ
ถ้าตายอย่างสะอุปาทิเสสะ มันก็ตายแล้วก็ยังเหลือขันธ์อยู่อย่างพระอรหันต์ตายก็ยังไม่ยอมปรินิพพานเป็นปริโยสารก็เหลือ ทีนี้ผู้ที่ ยังไม่เข้าใจสะอุปาทิเสสนิพพาน เขาก็ยัง งง ผู้ตายแล้วยังเหลือกิเลสผู้ตายแล้วไม่มีกิเลสแล้วแต่ยังเหลือขันธ์อะไรของเขา ซึ่งมันไม่ใช่ ผู้ตายแล้วยังเหลือกิเลสเนี่ยไม่ได้เรียกว่าอสอุปาทิเสสนิพพาน ก็มันตายแล้วมันเหลือกิเลสกิเลสยังไม่หมดมาเรียกนิพพานได้ไง
อืม
อืม
สอุปาทิเสสนิพพานคือตายแล้วผู้นี้ตายแล้วแต่ว่ายังไม่ยังไม่หมดกิเลสยังเหลือกิเลสสอุปาสอุปาเสสะแปลว่าเหลือ สะแปลว่ามันเกี่ยวข้องกับการมีอยู่ยังมีกิเลสอยู่ยังตายยังยังยังมีกิเลส มันก็ต้องไม่มันก็ต้องเกิดอยู่ตายมีกิเลสไม่ได้ไปทูลได้ไง ผู้จะตายอย่างที่จะเหลือหรือไม่เหลือก็กำหนดเอง
สับสน
จะเหลือ อที่จริงนะอุปาทิ ไม่ใช่กิเลสอุปาทิแปลว่าสิ่งที่ เป็นต้นไว้
อนุสัยเหรอฮะ
อุปาทิเป็นต้นไว้อนุสัยเอาไว้ ยังไม่ได้สลายหมด ก็เหลือก็เท่านั้นเอง
แต่ไม่ใช่อาสวะ
ไม่อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่เอ่อเหลืออุปธิ เหลืออุปธิ
เป็น
สอุปธิก็เหลืออุปธิ
นะ
อ่า
สะแปลว่ามี
สอุปธิก็
ประกอบ
แปลว่าเหลือก็สับแปลว่ามีอยู่มีอุปธิอยู่
อาจารย์
ตัณหาเออตัณหาตายแล้ววิปวิภวตัณหาเกิดเนี่ย
ใช่
กามตัณหาตาย
ได้อุป กามตัณหาตายอุป
อย่างพบไอ้โพธิสัตว์นี่ก็แปลว่าผู้ต่ออาจารย์สมเกียรติเป็นโพธิสัตว์ก็ต้องมาต่อ
เออ
<coughs> แต่คนนะชอบเดานี่ไปเกิดเป็นคนนี้แหละนี่แหละนี่แหละนี่แหละ
อืม
<laughs> เออเดาไปใหญ่
เกิดมาแล้ว พูดพูดเลยว่าก็แล้วแต่ว่า
เออถ้ามีเด็กเด็ก
เออใช่แล้วเนี่ย
เด็กคนไหนมา
คนนี้แหละเด็กคนนี้แหละ
อ่าใช่แล้วเนี่ย
ก็แล้วแต่ ใช่เลย
สมเกียรติแน่ๆเลยก็แล้วแต่
<laughs> มีเนี่ยฟองเอี้ยมเนี่ยถูกผู้ใหญ่ทึกทักว่าเนี่ยเป็นแม่เข้ามาอะไรเป็นอะไรมาเนี่ยโอ้โหยกสมบัติให้เลยนะ
อืม อืม
อ๋อ
<laughs>
ป้านั่นนะ
เออ
อ่า
พานี
ป้าไหว
แหม
อืม
พานีพานี
เมื่อวานนี้พ่อแกแกล้งพ่อท่านเนี่ย <laughs> แหม
เอาไก่อะ
ตลกดี ไก่มาให้ทั้งตัว
ไก่เอาไก่ไปทำอะไรนะ
เออเนี่ย
ไก่ไปจิกอ่ะ
ไก่เน่าไงไอ้ตุ๊กตาไก่เน่าเขาอะอุ้มมาแล้วก็มีเงินจากอะไรใครเอามาจะมาถวาย
รักไก่ อืม เงินไม่ให้
เงินป้าต้นแก้ว ว่าให้ให้ซองเอาซองป้าต้นแก้วใส่ตังจะให้หลวงปู่มันถือไก่เน่ามาด้วย ไก่ไก่ตุ๊กตาเอาเอาโยนไก่ตุ๊กตาให้หลวงปู่ แต่เงินให้
ไอตัวนี้เหนียว
ภูผากี่องศาเนี่ย
เออ บ้านบ้านลาดเริ่มหนาวแล้ว
นะ
วันนี้ตอนเช้า สิบหก องศาเจ้าค่ะ
อืม สิบหกองศา
สิบหก โอ้โห
มิน่า เห็น
หัวกบเมื่อกี้
เด็กไม่สวมหมวก
เด็กใส่หัวกบเมจิไม่หนาวคนเดียวอ่ะถอดปุ๊บเลย
แต่ว่าอุ่นขึ้น
มีอะไรกับ
สิบหกองศาก็
ชั้นโดนัทครอบคลุม
บลาดหนาวนะบลาดมีลม
ยังไงเด็กหัวกบสองคน
ลมหนาวมาละ ยี่สิบสองยี่สิบสามตอนนี้ บลาด บลาดนี่
ปลูกผักฤดูหนาวอะไรเนี่ยบนดอยอ่ะบ้านลาดเตรียมปลูกกะหล่ำบรอกโคลี่ คะน้า
นี้ที่สวนป่าตำบลหนึ่งก็ส่งเมล็ดพันธุ์สลัดสามสายพันธุ์มาให้เจ้าค่ะ แล้วก็ขอโอกาสนำกราบเรียนหลวงปู่แล้วก็ ท่านสมณปัจฉานะคะ ก็เมื่อวานก็ทางพี่เอ็มประสานที่ขอที่อยู่ท่านแสนดินนะคะ ก็ได้
แปดข้อ
ส่งเมล็ดพันธุ์จากภูผาไปให้เจ้าค่ะ ก็จะมีถั่วแป๊ะมีกล้วยนวล
อืม
มีข้าวดอยฟ้า นะคะ แล้วก็มะละกอภูผา แล้วก็มีข้าวหางเจ้าค่ะหลวงปู่ข้าวหางที่น้องจิตอาสาเขาทำไปถวายนะคะ ก็ส่งไปเมื่อวานนี้เจ้าค่ะ ส่วนถั่วแปะนี่ที่น้องจิตอาสาก็บอกว่ากินดีเจ้าค่ะ เพราะว่ากินแล้วมันมันมันสดใหม่แล้วมันไร้สารพิษแล้วก็นุ่มดีเจ้าค่ะ ก็กราบถวายไปเมื่อวานเจ้าค่ะ ที่ส่งไปรษณีย์บ้านตุงไปนะคะ
อืม
มีหลายสี
ตัวแปร
แปะ เดี๋ยวเอาเม็ดพันธุ์ไปให้เด็กๆปลูกดีกว่า
อืม
<laughs> ถั่วแปะแล้วก็มาลุ้นกันว่าเม็ดนี้จะเป็นสีอะไร นี่
อืม ดูแลเดี๋ยวให้วาดรูปตัวแปร
กี่เดือนน่ะมันได้กินอ่ะถั่วแปะนี่
ปลูกที่นี่ที่นี่ปลูกตั้งแต่เดือนพฤษภาคมเจ้าค่ะ แล้วก็เก็บผลผลิตได้เดือนพฤศจิกายนเจ้าค่ะ
พฤศพฤษภาพฤศจิกาพฤศจิกาโอ้โหห้าเดือนเนี่ย
แต่แต่ก็ไม่แน่นะเจ้าค่ะที่พระอาจจะได้ผลผลิตเร็วขึ้นเพราะว่า
มันร้อน
มีหลวงปู่อยู่
มันร้อน
อาจจะโตเร็วขึ้นกว่าเดิม
บนดอยมันหนาวเนาะ โอ้เคยเห็นเผือกที่ชาวบ้าน หัวเราเขาเอามาแลกอ่ะ โอ้โหหัวเบิ่มเลยอ่ะเผือกของเขาอ่ะ เผือกดอยอ่ะ คงหลายปีเข้าอ่ะหัวแบบ อะไรอ่ะยกหลายสิบโลอ่ะ เผือกนะไม่ใช่มันมือเสือนะมันมือเสือมันใหญ่อยู่ละ ไม่ปลูกสตรอเบอรี่เหรอ <laughs> ทางเหนือปลูกสตรอเบอรี่ได้นะ
ปีที่แล้วตีแตงปลูกไปสิบห้าแถวเจ้าค่ะ แล้วก็ได้ความรู้ว่าสตรอเบอรี่ดูแลยากมากเจ้าค่ะ
อ๋อไม่ต้องปลูกละ
ก็เลยเข้าใจว่าทำไมเขาถึงปลูกกันได้ได้ยากแต่ว่า แต่ที่นี่ภูผาดีอย่างนึงนะเจ้าค่ะที่สตรอเบอรี่เนี่ยปลูกตั้งแต่เดือนตุลาคมมาเจ้าค่ะเสียปีที่แล้วค่ะ
อืม
เก็บกินได้จนถึงเกือบเดือนเมษายนเลยอะเจ้าค่ะเพราะว่าอากาศนี่เย็นนะเจ้าค่ะ
โอ้โห ปลูกได้นานจัง
ค่ะเย็นเย็นอากาศเย็นจนเราก็โอ้ไม่ไม่ไม่น่าเชื่อว่าสตรอเบอรี่จะเก็บได้นานขนาดนั้นนะเจ้าค่ะ
อืม
เขาบอกว่าเป็นขนมหวานเด็กๆไปเก็บทุกวัน
<laughs> เออตู้ตี้
มีอยู่รอบนึงนะคะพาเด็กๆไปไป ไปเก็บกับไปดูแลแปลงอะเจ้าค่ะ
อ๋อ
ตอนไปดูแลแปลงนี่เขาบอกว่าโอ้ไม่เหมือนตอนเขามาเก็บเลย
<laughs>
ตอนเก็บเขาสนุกสนานแต่ตอนมาดูแลแปลงเขาบอกว่าเหนื่อยเหนื่อย
เอา แน่นอนดี
ชอบชุบมือเปิบเนาะ
อืม แต่ทำทำด้วยแรงแล้วมันออกมาเป็นผลผลิตมันน่าภูมิใจนะ
อ่าชอบชุบมือเปิบ
อ่า เด็กที่บ้านลาดมหนึ่งเนี่ยเขาปลูกมันนะโอ้โหเวลาเขาขุดขึ้นมาเป็นหัวหัวนี่เขาแม่ภูมิใจน่าดูเลยเอามาถวายหลวงปู่เป็นกระสอบ อ๋อตอนเย็นฟังไม่ได้ฟังหลวงปู่แล้วตอนตอนเย็นอ่ะ มีมีคำถามเด็กคนหนึ่งเขาอยู่ที่บ้านลาด เขาก็เขียนบันทึกไปหาหลวงพ่อเด่นตะวัน เออเขาก็อยากจะเป็นคนดีนะ เออแต่ว่ารู้สึกว่าโรงเรียนมันแย่ อะไรประมาณเนี้ยนะ
เขาว่าโรงเรียนมันแย่
อ่าเขาก็เลยบางทีเขาก็อยากจะทำไม่ดีใจหนึ่งก็อยากจะทำดี เออเขาก็รู้อะไรดีอะไรไม่ดีนะแต่ว่ารู้สึกว่าสิ่งแวดล้อม มันไม่พาให้เขาดีอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็เลยบ่นมา <coughs> เขากลัวโรงเรียนแย่ หลวงปู่ก็เลยบอกว่าให้ตรวจสอบตัวเอง ตรวจสอบตัวเองยังไงรู้ไหมคนเรามันมีตัวรู้กับตัวถูกรู้เด็กๆรู้จักไหม อ่าตัวรู้กับตัวถูกรู้ <laughs> โอ้หลวงปู่ให้ตรวจสอบแบบโอ้โหปรมัตถ์เลยนะเนี่ย <laughs> สิ่งแวดล้อมก็คือตัวถูกรู้ ตัวเราเป็นตัวผู้รู้ <laughs> หลวงปู่ก็บอกว่าเอาทนไปนะ บอกว่าที่นี่เป็นดินแดนที่ดีที่สุดแล้วนะ เป็นเขาบอกเป็นรุ่นพี่เอาภาระนี่เหนื่อยไหม ถามเมจิดู
อืม
เขาเรียกบังคับให้โตค่ะ
เหนื่อยค่ะท่าน
รุ่นพี่ รุ่นพี่ที่สุดแล้วมั้งเนี่ย
เข้าใจค่ะท่าน
เหรอ
อ๋อเข้าใจนะ
เท้าหายแพงยัง
ดีขึ้นแล้วค่ะยังเดินเดินได้แต่ว่ายังกระเพกกระเพกอยู่ค่ะท่าน
อืม
อ๋อ
ต้องลดน้ำหนักถึงจะดีขึ้นกว่านี้
<laughs> แก้ที่ต้นเหตุ
<laughs>
เออ
นี่ครูตุ๊กก็เดินกระเพกกันที่บ้านลาดนี่วันบนอยู่ น้ำหนักเยอะ
ขอโอกาสกับท่านที่ที่ท่านเสรีพูดว่าคนเรามีตัวรู้กับตัวถูกรู้อะเจ้าค่ะ
อืม
แล้ววันนั้นมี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 ผู้หนึ่งที่ที่ถามหลวงปู่อะค่ะว่า เขาเขาโกรธแต่เขาไม่รู้ตัวอย่างเงี้ยเจ้าค่ะ แล้วหลวงปู่บอกว่าคุณไม่รู้ตัวได้ยังไงคุณ ลืมตาคุณอะไรอย่างเงี้ยแต่คุณบอกว่าคุณไม่รู้ตัวค่ะ แต่ว่าตัวนี้มันมันหลุดไปในระหว่างที่มันมีกิเลสครอบงำมันทำให้แบบลืม
อืม
มันหน้ามืดมันไม่มันไม่รู้ตัวมันมันหนักอาการมันหนักมันหน้า
ลืมธรรมะขึ้น
กัน
มืดมันไม่รู้ตัวหรอกอ่าหน้ามืดแม้ลืมตานั่นแหละทำไปนั่นแหละโอ้โหแม่นด้วยนะ
อืม
เย้ย
ทำไปอย่างแม่นด้วยโอ้โหซัดเข้าอย่างปิ่มปั๊ม
ยิงแม่นเลย
แล้วมันหน้ามืดมันโอ้โหไม่รู้หรอกมันไม่รู้ตัวหรอกหน้ามืด
ไม่ ไม่รู้ตัวกิเลส
อืม
คือในปัจจุบันนะมั้ง เขามาบอกถามย้อนหลังเขาบอกว่าเออมันก็พอจะรู้อยู่มั้งแต่ปัจจุบันนั้นเวลามันหน้ามืดไม่รู้
ใช่ตอนปัจจุบันนั้นมันหน้ามืด
มีเด็กคนที่ภูผาเหมือนกันตอนที่เขากำลังทะเลาะกับเพื่อนโมโหเนี่ย เขาก็ทะเลาะไปแล้วนะตอนหลังอาตมาก็จับมาถามบอกว่าเมื่อกี้ เออเธอโกรธไหมเขาโกรธเขาไม่ได้โกรธ ไม่ได้โกรธทำไมมันเมื่อกี้มันเสียงดังทะเลาะกัน เออไม่ไม่มีก็เลยเอาเพื่อนที่เขาดูอยู่มายืนยัน
อืม อืม
ว่าเมื่อกี้เธอทำท่าอย่างนี้นะอย่างนี้นะเออเขาก็เออใช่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 
เออเออ อืม
คือตอนโกรธนี่เขาไม่รู้เลยอะแต่ว่ามาย้อนหลังเขาก็ยังไม่รู้อีกนะต้องเอาแบบเนี่ยเพื่อนมายืนยันเนี่ยโกรธเธอเธอทำท่าอย่างนี้
อ่ะ ถ่ายรูปไว้ อืม เออ อืม
เออเขาเออใช่ใช่ ขนาดโกรธยังไม่รู้นะไอ้
อ้าว
ราคะมันรู้ยากกว่าไอ้โลภะรู้ยากกว่าจะลงตัวเวลามีกิเลสอะไรคือตัวตัวรู้
อืม
อะไรคือตัวถูกรู้
เด็กๆรู้ไหม
เออ
เวลาโกรธเนี่ยอาการมันเป็นยังไง
ตอบ
อืม
อาการเป็นไงลูก
ทำหน้าตาที่
อาการเป็นยังไงฮะ
เออทำหน้าให้ดู
ฮะ
ความโกรธมันหน้า
อ่ะตอบ
ทำยังมันเป็นยังไงอ่านออกไหมเนี่ย
เออเป็นรูปเป็นรูปเป็นนามเป็นนามธรรม
ฮะ มันเดือดปุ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 ดไง
แต่บางคนเขาหน้าเขาเป็นอย่างนั้นนะหน้าเขาเหมือนโกรธตลอดเวลา
หงุดหงิด อืม อืม
แต่ว่าเออเขาอาจจะไม่โกรธก็ได้นะ แต่บางคนหน้าตายิ้มยิ้มนะอืมแต่ว่าข้างในโกรธก็มีนะ
อืม เออ เออ
<laughs> เห็นยิ้มยิ้มเนี่ยนะเออน่ากลัวนะ
มีก้มหน้าก้มตาทำเนี่ย <laughs> เขาเรียกมีรังสีอำมหิต
<laughs> เออบางคนไม่พูดนะไม่พูดนะโอ้โหแต่ไม่พูดนี่แหละแปลว่าเขากำลังโกรธอยู่
เอ อ อืม
<laughs> ใช่ไหม บางคน
อย่างนั้นแปลว่าเขาโกรธแต่เขาพยายามควบคุมอารมณ์ตัวเองอยู่ปะคะท่าน
ก็ใช่
บางคนโกรธแต่ไม่แสดงไง
มันมีสองอย่างควบคุมกับเก็บกดไว้
ไม่แสดงความโกรธ
เพราะว่าแสดงตอนนี้มันไม่มันน่าอาย
อืม
เดี๋ยวเขาไปแบบไปพ่นทีหลัง
อ๋อ
ไปนินทาทีหลัง <laughs> หรือไปจัดการทีหลัง <laughs> อันนี้อันนี้แบบแบบเก็บกดไง
อืม
อันนี้ไม่ไม่รู้ตัวเองเหมือนกัน แต่ไม่พูด ไม่แสดงออกด้วยน่ากลัวอยู่ แต่ที่รู้ตัวเองคือไม่แสดงออกก็ได้ไงเออเราโกรธไม่แสดงออกแล้วพอแสดงออกมันมันไม่ดีมันมีความเสียหายเราก็ลดความโกรธ
อืม
นะเห็นโทษเห็นภัยเห็นความทุกข์โอ้โหโกรธที่มัน
อืม
เออเหนื่อยหมดพลังงานเสียเวลาโกรธ
แต่บางทีมันเก็บไม่อยู่เงินนะ
อ่าเก็บไม่อยู่
มันอัดเข้าไปอัดเข้าไป <laughs> มันก็เลย <laughs> ระเบิด <laughs> อืม
<laughs> บุ้มระเบิด บางคนก็ไประบายใส่อาหาร
อืม
โมโหวันนี้โมโหไปกิน
ไอ้ที่ว่าอัดเข้าไปอัดเข้าไปเนี่ยมันคิดแล้วคิดอีกคิดแล้วคิดอีก ไอ้นี่ ไอ้นี่ว่าเรา คนนี้ว่าเราดือคนนี้
เออ
คนนี้กินจุไม่แบ่งเรา
อืม
เออ นะคิดแล้วคิดอีกคิดแล้วคิดอีกโอ้ย เดี๋ยว <laughs> บางคนก็ไประบายงั้นเราก็กินมั่ง <laughs> กินให้มันเยอะๆมั่ง
แต่ไอ้ตัวพอเราแบบ โมโหแล้วเนี่ย ตัวเราที่ไปรู้มันก็เป็นอีกตัวหนึ่งไง
อืม
เป็นตัวเป็นประธานอ่ะเป็นจิตเราที่อีกตัวนึงเราก็ อะไรฝึกขึ้นมาฝึกขึ้นมาให้รู้ไอ้อาการนี้ ถ้าเราไม่ฝึกก็เหมือนมันก็ตัวโกรธก็เป็นตัวเราเลย
อืม
มันเป็นอันหนึ่งเดียวกับเราเลย แต่นี่มันถ้าเรารู้ว่าหลวงปู่สอนว่ามันเป็นแขกนะไม่ใช่เรานะพอมันขึ้นมาเออเอ้ยแขกมาแล้วเว้ยไม่ใช่เราเว้ย เออไอ้โกรธนี่มันไม่ใช่เรา มันก็เห็นเราก็เห็นมันขึ้นมาก็อ้าย มันมาทำร้ายเรานะเนี่ย อย่าเก็บมันไว้เลย kick it out เตะมันออกไปแต่ไม่ใช่เตะคนอื่น เออ มันค่อยๆหายไป ทำบ่อยๆเข้าก็ทำได้ไวขึ้น แต่ถ้าได้ดูแลน้องๆนี่จะแบบเห็นชัดนะเมจิอ่ะ เออ น้องอาร์มอะไรอย่างเงี้ย อยู่ข้างๆว่าน้องอาร์ม หรือน้องฟ้ากับน้องสาย ถ้าน้องที่เชื่อฟังก็ไม่ค่อยเห็นใช่ไหมต้องน้องที่ดื้อนี่ โอ้โหเห็นชัดเลย พูดไม่ฟัง <laughs> บอกแล้วบอกอีกทำไมทำอีก
เขาจะได้เข้าใจความเป็นครุมากขึ้นเจ้าค่ะ
เออ นั่นแหละวิบากกรรมไงบอก ครูรู้บอกแล้วเมจิไม่ฟังก็ไปดูแลน้องโอ้โหน้องเหมือนเลย <laughs> เหมือนเราเลยน้องเหมือนเราเมื่อก่อนเลย
วิบากมีจริงฮะ
วิบากจริง แต่มันมีข้อดีข้อเสียทั้งนั้นเนาะไอ้พวกเด็กดื้อๆเขาก็เก่งนะบางทีเขาแบบมีความสามารถสูงนะ เขาไม่เป็นพวกไม่อยู่ในกรอบไงแต่เราไปตีกรอบเขาเขาก็เลย อึดอัดมันก็เลยดื้อ
เมื่อวานที่หลวงปู่ รายการตรุมตุมมงอ่ะ ไปว่าเขาอีกพวกนี้ชอบทำดี
เออ
ไอ้พวกคนดีอย่างนี้เนี่ยมันคล้ายๆพวกนักเรียนเลวอ่ะ
คือเป็นเทรนด์อะ คือถ้าคนไม่ดีมันเยอะอะในสมมติเด็กชั้นเนี้ยคนไม่ดีเยอะ
อืม
ไอ้คนนี้อยากจะทำดีบ้างเอาอยากจะตื่นขึ้นมาเช้าเช้ามากวาดศาลาอะไรเงี้ย
อืม อืม
เอ่อหรือว่าเวลาครูเขาใช้อ้าวครูให้ไปทำนี้เด็กคนเด็กคนดีก็อยากจะไปทำตามครูใช่ไหม พอทำแล้วก็เฮ้ยเด็กที่ไม่ดีว่าเอ้ยพวกนี้เด็ก แหมแกล้งเป็นคนดีเอาหน้าเอาตาไหมอะไรเงี้ย
เออ ทำเป็นเด็กดี
ถูกว่า อืมทำเป็นเด็กดีอย่างเงี้ย เขาก็เลยบอกโอ้ยถ้าทำเนี่ยเดี๋ยวเพื่อนมันก็จะว่าก็เลยไม่อยากจะทำดี
อืม ก็เลยไม่อยากทำก็ไปต้องเร็วด้วยกัน
ให้โรงเรียน อ่าทำเร็วด้วยกันหน่อยก็เลยทำให้โรงเรียนมันแบบบรรยากาศไม่ดี
อืม
แต่ว่าถ้าเด็กน้อยๆอย่างภูผาจะน้อยเพราะว่ามีผู้ใหญ่ใช่ไหมผู้ใหญ่เขาทำดีหมดเด็กที่มีจำนวนน้อยเด็กไม่ดีเขาก็จะไม่อยากอยู่ด้วยอยู่แล้วใช่ไหมหนีออกไปลงดอยแน่นอนรับรองนะอามกระโดดหนีลงดอยในที่
อืมอืม
แต่เพราะว่าเด็กส่วนใหญ่เขาเป็นเด็กดีไงเขาก็เลยเชื่อฟังผู้ใหญ่ก็อยู่ได้มีความสุข แต่ถ้าเด็กไม่ดีมาอยู่เยอะๆแล้วไม่มีผู้ใหญ่ดูแลนะโอ้โหเป็นปัญหามากเลย <coughs> นั่นนั้นก็เหมือนกับจุลินทรีย์ ที่ถ้าจุลินทรีย์ดีมีมากเนี่ยจุลินทรีย์ไม่ดีเข้าไปก็เปลี่ยนเป็นจุลินทรีย์ดี แต่ถ้าจุลินทรีย์โอ้โหแย่ไปอยู่ด้วยกันนั้นเน่าทั้งถังเลย ที่เอ่อ ลานาโศกเมื่อก่อนอาจารย์หนึ่งเอาเด็กที่เขาแบบ ข้างล่างเขาไม่ค่อยรับอะ เด็กนิสัย ไม่ค่อยดีอะ <laughs> ทำผิดไปไปอยู่รวมกันอะแต่ว่าอาศัยผู้ใหญ่ที่แบบ อดทนอะแล้วก็ผู้ใหญ่ที่แบบทำอยู่กันเยอะๆแล้วค่อยๆละลายพฤติกรรมที่ไม่ดีเขา ก็เปลี่ยนได้
กี่องศานี่
สิบหกครับใช่ไหม
สิบหกวันนี้อุ่นขึ้นเนาะ
บนดอยนะครับ
ที่ลาวนี่แล้วสิบหก
บนดอย
ที่เราเท่าไหร่
บนดอยบนดอย
ยี่สิบ
อ๋อที่ตำบล
วันนี้สิบหก
ดาวดอยสิบหกที่นี่ยี่สิบ
ดูเมจิก็ไม่สวมหมวกอ่ะ
แต่ว่าเมจิไม่หนาวอยู่แล้ว
เป็นเครื่องวัดอุณหภูมิอย่างนึง
มีจีดอยทุกวันเลย
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็หายแล้วมั้งถ้าแพงอ่ะ
อืม
ฟังหลวงปู่เทศทุกวันเนี่ย เดี๋ยวหาย
หาย
เอาละมั้งเนาะเจ็ดโมงครึ่ง
อ่ะเจ็ดโมงครึ่งไปทำภารกิจแล้ว
อ่า
อ่า
กราบขอบพระคุณเจ้าค่ะค่ะ
ไม่มีอะไรถามแล้วเนาะ
สาธุ
อ้าว
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ